안녕 안녕하세요 안녕하세요 นะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนพูดคุยและเมาส์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-POP และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงว่าที่บอยกรุ๊ปจากค่าย SM Entertainment นั่นก็คือหนุ่มๆวง RIIZE นั่นเอง แถมยังมีกำหนดการที่จะเดบิวต์อย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ แต่สำหรับเรื่องที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากดราม่าของ 3 หนุ่มวง RIIZE ที่ชาวเน็ตเกาหลีได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของ SEUNGHAN เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม ซึ่งก็คือเมื่อวาน มีแฟนๆ กลุ่มหนึ่งได้มีการโพสต์ระดมทุนเพื่อส่งรถบรรทุกไปประท้วง เพื่อให้ SEUNGHAN ออกจากวง RIIZE นั่นเอง โดยที่ต้นสายปลายเหตุทั้งหมดนะครับเกิดมาจากการที่มีภาพหลุดของ SEUNGHAN ที่เขานั้นได้เข้าไปโรงแรมกับเพื่อนผู้หญิงทำให้กลุ่มแฟนคลับนั้นเกิดความไม่พอใจแล้วก็เกิดความโกรธ และจากภาพหลุดดังกล่าวนะครับได้มีต้นตอมาจาก user หนึ่งใน Twitter ได้โพสต์เอาไว้ว่า SEUNGHAN นั้นได้ไปโรงแรมกับแฟนสาวของเขาที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แถมเหตุการณ์นี้นะครับยังเป็นช่วงเวลาที่เขาเป็นเด็กฝึกในค่ายต้นสังกัดอยู่นั่นเอง โดยที่ user Twitter คนนี้นะครับเขาได้มีการโพสต์หลายรูปมากเลย ทั้งรูปที่เห็นใบหน้าของ SEUNGHAN และใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น และรูปที่เขาสองคนกำลังจูบกัน พอหลังจากเรื่องราวนี้เป็นไวรัลเกิดขึ้นในเกาหลี SEUNGHAN ก็ได้ออกมาเขียนจดหมายขอโทษเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวในอินสตาแกรมของกลุ่มนะครับ โดยที่ SEUNGHAN ได้เขียนเอาไว้ว่า ผมเขียนข้อความเหล่านี้ขึ้น เพราะว่าผมอยากจะเป็นคนพูด ก่อนที่ผมจะได้ออกไปเจอกับแฟนๆ ก่อนอื่นเลย ผมต้องขอโทษแฟนๆ ทุกคนที่สนับสนุน RIIZE อย่างจริงใจ และจากปัญหาส่วนตัวของผมนั้น มันได้สร้างความเสียหายให้กับผมและก็ทั้งทีม ไม่หนำซ้ำเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญ ที่พวกเรากำลังจะได้เดบิวต์มันทำให้ผมคิดว่าทั้งสมาชิกและทีมงานกำลังผิดหวัง และหลังจากที่ SEUNGHAN โพสต์ข้อความขอโทษลงในอินสตาแกรมของกลุ่มนะครับทำให้แฟนๆ แบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ทั้งฝั่งที่ให้กำลังใจ SEUNGHAN เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว และอีกฝั่งหนึ่งที่รู้สึกไม่พอใจ เพราะว่าพวกเขารอคอยการเปิดตัวของหนุ่มๆ RIIZE อย่างจริงจัง จนทำให้แฟนๆ อีกกลุ่มนั้นนะครับทำการระดมทุนสำหรับการเช่ารถบรรทุกเพื่อไปประท้วง โดยที่การระดมทุนครั้งนี้นะครับได้มีการโพสต์ลงไปใน Twitter มีการระบุเอาไว้ว่า เรากำลังพยายามระดมทุนสำหรับการประท้วงถอนตัว เพื่อปิดกั้นภาพลักษณ์ของวงไม่ให้เป็นข่าวลือก่อนที่จะเดบิวต์แล้วก็ยังมีการบอกอีกนะครับว่าระยะเวลาในการระดมทุนก็คือวันที่ 30 สิงหาคม ตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไป แถมยังมีการแนบบัญชีสำหรับรวบรวมเงินระดมทุนนะครับ และพอหลังจากที่มีการโพสต์ระดมทุนนี้ขึ้นใน Twitter นะครับ ผู้คนก็เข้ามาบริจาคเงินในการเช่ารถบรรทุกจนตอนนี้นะครับ สามารถระดมทุนจนทะลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้แล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้นะครับ น่าจะเป็นเหตุมาจากการที่เหล่าแฟนคลับนั้นตั้งหน้าตั้งตารอการเดบิวต์ของหนุ่มๆวง RIIZE แต่ดันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้พวกเขาต่างโกรธและไม่พอใจ แต่ยังมีชาวเน็ตบางคนนะครับได้มีการมาแสดงความคิดเห็นว่าการจ้างรถบรรทุกเพื่อไปประท้วงการลาออกของซึงฮันนั้นอาจจะเป็นการล้ำเส้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ที่หนุ่มๆ RIIZE นั้นยังไม่มีการเดบิวต์แถมชาวเน็ตบางคนยังได้มีการพูดเอาไว้ว่านี่มันมากเกินไปฉันรู้สึกว่ามันแย่มากสำหรับเขา ในคอมเมนต์ต่อไปก็มีการพูดเอาไว้ว่ามันมากเกินไปแล้ว ฉันสงสัยจริงๆว่าสิ่งที่เขาทำกันอยู่นี้ พวกเขาตั้งใจจริงๆใช่ไหมหรือว่าทำไปเพราะตามกระแส และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็มีการแสดงความคิดเห็นในเชิงประมาณว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเขาก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่กำลังจะเดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปแต่ดันมาเจอกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ทำไมพวกคุณไม่รู้จักเห็นใจคนอื่นบ้างจนตอนนี้นะครับประเด็นของซึงฮันนั้นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าการเช่ารถบรรทุกเพื่อไปประท้วงการลาออกของซึงฮันนั้นจะจัดขึ้นในวันที่ 1 กันยายน ซึ่งถ้าหากว่ามีการจัดขึ้นจริงก็อาจจะดูว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างจะรุนแรงต่อเด็กคนหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ แต่ก็ขอให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับอย่างน้อยซึงฮันก็ยังเป็น trainee ที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเต็มตัว อย่างน้อยก็เอาใจเขามาใส่ใจเราก่อนที่จะมาคอมเมนต์นะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เราจะกลับมาทำคลิปอีกครั้งสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง